กับ พระเอกกฤษฎาบารมี และพร้อมกับ
ใช่
ม้า ตัวใหม่ของเขาท่านผู้ชม
ม้าตัวใหม่เลยเหรอ
ม้าตัวนี้เป็นม้าตัวที่5แล้วในฤดูกาลนี้ ขี่ทุกวันเลย
ขยันซื้อเนาะ
พังตลอดขอเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดหน่อยแล้ว
แล้วม้าฝังเพชรด้วยใครจะกล้าขี่ต่อเลย
ม้านี้เป็นม้าฝังเพชรแต่ว่าทวนเป็นทวนฝังมุก
กี่เม็ด
หมายถึงว่ามุกใต้ทะเลติไข่มุก
อ๋อ
ไข่มุกดำหรือเปล่า
โอ้แหวน ที่มึงเล่นดีเขาให้แหวนเลยเหรอ
ของปลอมด้วย ติดดาใส่แหวนพลาสติก
นานทีจะหนจะได้เห็นเขาลำ
ใช่
นานที
นานมาก
ใช่
3-4 วันเขาลำที
หมาใหม่มาอีกแล้ว ผมเล่นซะให้หักอีกตัวหนึ่ง
ศิลปะจงใจในแนวศิลป์เพราะศิลปินอุตสาหะ
ประชาชน เป็นแรงใจ น้องนุขอไหว้คารวะ
ศิลปินย่อมมีศิลปะกองขยะมองดีๆยังมีกระป๋องเบียร์
อะไรล่ะ
เก็บขายไง อ๋อ นี่จะพูดอะไรก็พูด ขอบคุณพี่น้องครับที่เสียสละเวลามานั่งประดับเกียรติรับชมพระราชการแสดงของพวกเราในค่ำคืนนี้ครับผม ขอให้ท่านร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปครับ คืนพรุ่งนี้เราทำการแสดงอยู่ที่สิงห์บุรี
ครับผม
เป็นญาติผู้ใหญ่
แล้ววันมะรืนนี้ไปติดตามดูพวกเราได้
ที่ไหนครับ
เราว่างครับนอนอยู่บ้าน
อ้าว
พูดทำบ้าอะไร
ขอบพระคุณแฟนคลับ FC งานไหว้ครูที่ผ่านมาท่านให้กำลังใจเรามากมาย ขอบพระคุณมากนะครับทำให้จังหวัด ราชบุรีรถติดไป4 วันกว่า
โหขนาดนั้นเลย
ใช่เขาทำถนนใหม่
ไม่ติดขนตาวันนี้
ไม่ติดจ้ะ ปีนึงติดครั้งหนึ่งพอจ้ะ ขอบคุณท่านเจ้าภาพด้วยที่เอาข้าวต้มมาเลี้ยงลิเก
มาแล้วเหรอครับ
มาแล้วครับมา3 ถุง ข้าวต้มมัด
งานนี้บุฟเฟ่
ยังไงจ๊ะ
หายัดหากันเอง
เขาข้าวมาให้แล้วไม่ทานนะเจ๊
อ้าว
อันนี้เรียกว่าม้าย่อง แต่ลูกก ส่วนใหญ่จะย่องไปหาม้า
ใช่ครับ
วิ่
อะไรของมึงเนี่ย
งมากไม่ได้ตำรวจผิดสังเกต ขอบพระคุณแฟนคลับ FC ของพระเอกกฤษดานะครับ ล่าสุดซื้อที่ให้กับพระเอกน้องนุกฤษฎาเป็นผู้ครอบครอง
โอ้โห
กว้างศอกยาวศอกครับ
ที่ดิน
ใช่
ขอบคุณคุณแม่จากโคราชขายที่มาตบรางวัลลูกโป่งนะครับ
ที่ดิน
ที่นอนเก่าหลานเกี้ยวรถจ้ะ กิโลละ2 บาท
โอ้
ช็อตหน่อยดิ
มอสมีที่อะไรบ้างไหมจ๊ะ
อะไรอ่ะ
มีที่อะไรบ้างไหม ไม่มีไม่เป็นไรผ่านไปก่อน คิดได้เมื่อไหร่สะกิดพี่ด้วยนะ เดี๋ยวช่วยกัน เฮ้ย จะ นอนน้อยเว้ย
หมาใหม่ยังไม่ชินไง
อ๋อ
เออ
อันนี้มันตัวใหม่
ใช่
เก่งมากเลยนะ
ไม่ใช่เมื่อกี้น่าจะมืด องค์หญิงไม่ค่ะเดี๋ยวก็จะบอกให้จังหวะองค์หญิงกระโดดขึ้นมานะแม่ค่ะ องค์หญิงพร้อมไหม หนึ่ง สองสาม
อ้าวยี่หวาพยายามจะลุกครับมัสวินเห็นจังหวะกระโดด
องค์หญิง
มัสวินเห็นจังหวะกระโดด
ไอ้มอส
ไอ้มอส
และ
เฮ้ย
ไอ้มอส ไอ้มอส มอสมอส
เอ็นเติ้ลวัน
มอส
ไอ้เนี่ยใส่
นี้
มอสมอส
ทำไมอ่ะ
เติ้ล
ไม่ใช่ปลาอย่าซ่าเขาบอก
นี่
โอ้ย
อย่างเงี้ย
ได้จ้ะ
เดี๋ยวก็ผมช่วยเองไม่ได้ค่ะอย่า
วันนี้มีอะไรที่จริงๆนะ
จริง เข็มขัดแบบหัวเข็มขัด
ไม่กูไม่ใช่
อะไร
ลมแรง
อะไรอ่ะ
อีกรอบนึงนะพร้อมไหมหนึ่งสองสาม
เฮ้ยโอ้โห ยี่หวาพยายามจะลุกมัสวินเห็นจังหวะนะกระโดด พยายามจะลุกครับมัสวินเห็นจังหวะกระโดด
ไอ้นั่นนะ
ไอ้ตอนเห็นจังหวะดีครับ เฮ้ย
นั่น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  เอา
ป้า
ไอ้ตั้น
อะไร กางเกงมันหลุด
ในวัดในวาอีกดิ
ก็รู้แล้วกางเกงมันหลุด
อ๋อ
เล่นเดี๋ยวพี่จัดการเอง
ป้า
โอ้ย
ป้านั่นไข่นกกระทาใช่ไหมป้า
ไข่ตุ๊กแก
กูว่าเดี๋ยวแม่งมีภาคกันจนได้เลยกูว่า
ทำอะไร
กูก็รอวันนั้น
ไม่เล่นลิเกเราไม่เล่นหยาบ
ไปกันต่อครับยี่หวาไม่หยุดเพียงเท่านี้
พร้อมนะหนึ่งสองสาม เออทัวแทงสีข้างอะ
อะไร
หมุนเมื่อกี้เนี่ย
ทำไม
เสียงดังกุ้ง
ทนได้ไหมล่ะ
เรียบร้อยเลยเจ็บปะสิ
เจ็บนิดเดียวทำเป็นสมอย
เออ
เจ็บโอ้เนี่ยช้ำน่าจะช้ำละแม่
โอ้ยเติ้ล
อะไร
ไม่สุดยอดเลย
ทำไมอ่ะ
มันยาวมากเลยเนี่ย
ธรรมดา ทำไมเป็นอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้เป็นอะไรอะเสด็จพี่น่ะ มันไม่ขี่อยู่ดีๆอะ
เป็นแบบเนี้ย ขี่ไม่ไหวแล้ว
เอ้า
ทำไมถึงขี่ไม่ไหว
ขี่ม้าจะไม่เป็นไปตามม้าจะขี่ไปยังไงแล้ว
โอ้โหพี่นุเราเป็นลิเกเราก็ต้องเล่นเฮ้ยเดี๋ยวเงียบดิ
นี่ อะไรเราไม่เกี่ยว
แล้วถ้าเกิดขี่ไม่ไหวใครขี่ไหวอะ
ก็นี่ไงไอ้มอสเนี่ยขี่ไปเลย
เออมึงอะ
เดี๋ยว มึงดูอาจารย์กู
เนี่ยเหรอ
นี่
เขาเรียนโขนมา
อ๋อละ
อาจารย์
เป็นหันุเป็นมัจฉานุ
มาฉาลูกโชว์เขาลูก
เอาไม่เอาม้าให้เหรอ
ไปให้ไกลส้นตีนกู
ไปให้ไกลหมากู
อ๋อ
สี่ตัวแล้วมึงอะสี่ตัวแล้ว
หนึ่ง สอง
แม่งทวนยังเกือบหักเลย ไอตัวทำลายล้าง เป็นอะไรไหวไหม
เอ๊ะ
โอ้ยคนอื่นเขาขี่ม้าอีห่านี่ดูดม้าเนี่ย
ฮะ
ไม่มีดูดมาที่ไหนหรอก
โอ้ไม่มี
พูด
พูดไปเรื่อย
ลิเกเนี่ยมันพูดอย่างนี้ลิเกเราก็เสื่อมเสียพี่กบลิเกเราเป็นลิเกที่ต้านภัยยาเสพติด
อืม
ยาเสพติดไม่มีใช่ไหมพี่
ไม่มี
ที่นี่มีไหมล่ะ
ไม่มี
รู้ได้ไง
ผู้เดินหาซื้อมาแล้ว
เฮ้ย
ไม่มีลิเกเราเป็นลิเกที่รักในหลวงห่วงลูกหลาน
ร่วมกันต้านยาเสพติด
ถูกต้อง
คนเสพตาย
คนขายอ่ะ
กูดิ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้เอาเองเหรอ
ขายยาคูอ๋อ
อ๋อ ขี่ไป
เล่นดีๆเดี๋ยวมันก็ช็อตอีกหรอก
เหนื่อยแล้วเหรอจ๊ะ
เหนื่อยจ้ะ
เหนื่อยแล้วจ้ะ
ทำอะไรเกรงใจ พี่ๆชาวมุสลิมเข้ามานะอ๋อแม่ชีขอโทษ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้บาปหนา
อ้าวนรกกินหัว
บาปมากเลยพี่เติ้ล
แม่ชี
กูไม่รู้กูเห็นสิหน้าขาวๆ
อย่าว่าแต่มึงเลยกูมองที่แรกก็นึกว่าสาวโรงงานเฮ้ย
โอ้ยหมอ
หัวหน้าไม่ชอบอ่ะไม่ยิ้มเลย
เขาเครียด เครียดไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด และแล้ว
มาดูกล้องขี่ม้าครับ
เฮ้ยใจเย็น แทงขวัญแทงกูดีกว่า แทงขวัญแทงกูดีกว่า
มึงเก็บแรงไว้แทงขวัญเถอะ
แม่
ดูดี
หยาบคายนี่หยาบคาย
นี่เหมือนกระเป๋าจิงโจ้เลย
เล่นใช่หยาบคาย
กูซื้อมุกนี้
ใช่
เอาไป
อะไรอ่ะ
เอาทวนไป
แต่ เราเล่นโป๊ให้หน่อยแม่มายืนดูแล้ว
ได้เลยที่รัก
เอาแบบว่าโชะชะโชะชะฮา
จัดให้ค่ะป้า
นี่
เอาให้ขี้เยี่ยวแตกอะไร
แม่แกเครียดกับลิเกหรือแกเครียดกับอย่างอื่น
หลายอย่าง รวมๆกันรวมๆกัน
อ๋อเพราะว่าพะวง
ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่ะเดี๋ยวพอผมนับ1
เดี๋ยวไม่สี่ทุ่ม
2 3แล้วพี่กระโดดขึ้นมานะวันนี้ตาพี่สวยมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะป้า
สีเหมือนตาตุ๊กแกเลย เดี๋ยวพอนับ1 2 3กระโดดขึ้นเลยนะ
ค่ะ ป้าด่าอะไรก็ไม่โกรธหรอก
อ่ะ
ค่ะ
มาดูม้ากระป๋องนะครับนี่
หนึ่ง สอง สาม ไป
เฮ้ยเอาเลยครับอุ้มเข้าเอวหมุนเต้วเต้วเต้วโอ้โห
ผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะ
แน่ ไม่ใช่ผู้หญิงฆ่าใครทำแฉะ
อย่าแตะ
เวรแฉะแล้วล่ะ
ไอ้พี่ขวัญอย่าค้างท่านี้อุบาทแบบอุบาทลงก่อน
มึงลองร้องเพลงนี้จันไม่มองหรือจันไม่มอง
ทำไมอ่ะ
อุ้มน้องชมจันทร์ เอาไปเชือดท็อตด้วยกับเรา
มึงนี่ เดี๋ยวกูช็อตให้
เป็นไรอ่ะ ป้าเป็นไรคะ
ไม่มีอะไร
เป็นอะไรทำไมไม่ยืนตรงๆไว้เติ้ล
ยืนตรงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
โอ้ยพังงานงำคำโลก ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่งก่อน
อีสันดานนี่ไปอาปากไปไหนวะ
ไม่ได้แล้วลิเกจะเล่นยังไงเล่า
ทำยังไงอ่ะ
มันยังไม่จบเลย
ยังเลยค่ะป้า
เอาใหม่เหรอ
ป้าไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว
เดี๋ยวหนูขี่ให้
อุ้ย พูดแปลกๆเดี๋ยวหนูขี่ให้ ใครไม่คิดกูคิดนะ อ่ะเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวหนูขี่พี่ซ้อน
จริงนะคะป้า
จริง
ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูเก็บไมค์ก่อนนะคะป้า
อุ้ยล้นล้นล้นพับไปหมดเอา
โอ้ยอยากเป็นไม้ตัวนั้นเหลือเกิน
เอาพร้อมนะ
ได้ค่ะป้า
1 2
สาม สามไป
มึงอยากหายใจไม่ออก
เฮ้ยเอาไงครับโอ้โหเอานะครับ
จะหนีพี่ไปไหน
วิ่งตามม้าตัวนี้ไม่ทัน
ไอ้บอสจับ ไอ้บอส
เฮ้ย
ไอ้บอสจับไว้
ไอ้บอส
ไอ้ บอสจับไอ้บอสจับ
เฮ้ย
ไอ้บอสจับไว้
ไอ้มอสจับไว้
ไอ้บอสจับ จับไอ้บอสจับ
มาใครอะ อะไร
ไม่อาย
พี่เขินด้วย
ตั้งแต่
นี่
อะไร
ไอ้นี่เขากะเอาค่าตัวขึ้นที300เลย
เออ
ตั้งแต่ไปหานุมาในตีลังกาเก่ง มึงเนี่ยเป็นอะไรอ่ะ
จะยังไงกันแน่เนี่ย
ก็เธอก็รอพี่หน่อยสิจ๊ะ
ได้ค่ะป้าพ่อมึงเอาใหม่สักทีสิ
อ้าวด่าพ่อใคร
ป้าขึ้นไปก่อนบอกพ่อเขา
อ๋อ เอา1 2 3
ไป
เอาแล้วครับจับยังไงครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไง เฮ้ย โอ้โห นี่ กัดเลยครับโอ้ย ตาแทบแตก
ไอ้เติ้ลโดนอะไรอ่ะ
ยิบหายทางตา
ทางตาก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหมึงทำอะไรไหนกบ
ยิบหายจะตาอักเสบ ดูดพิษออก
ไม่ใช่งูกัด
ไม่รู้เห็นมันแผ่แม่แม่
ไอ้มอสนี่หมามันเนี่ย
ตาเหลือกเลย
หมาเลย เฮ้ยโอ้ยทีนึง โอ้ยหายสักทีไอ้เหี้ย หาย
โดดเด่นเลย
ขอบใจมากขอบใจมากขอบใจจริงๆเธอไม่ต้องหนีพี่ขนาดนั้นก็ได้
ก็ได้ค่ะป้า
เอาดีๆมา
ขึ้นไปเลย
เอาแล้วครับมาแล้วครับนี่ เอา และแล้วสิงห์ก็มาครับนี่สิงโตครับโอ้โหสิงโตกระนอง มาถวายให้กับเจ้าแม่ ศาลโปยเจี๊ยะโอ้โห นี่ โอ้โหยังไงครับมีต่อตัวด้วยครับนี่โอ้โห หนังแนบหนัง โอ้โห
ฝนตกด้วยเหรอ
ไม่ตก
ฮะ
ไม่มีฝนไม่มี
ไม่มีฝนเหรอ หรือว่าน้ำพม่าไหลเหรอ
ไม่ใช่
น้ำแอร์หรือเปล่า
แอร์ไหนมีหรอ
ไอ้ที่อะไรเปียกกูเต็มเลยเนี่ย
ป้า
อะไรจ๊ะ
เยี่ยวหนูค่ะ
โอ้หลักฐานไหลเต็มขาเลย
หนูขอโทษค่ะป้า หนูขอเยี่ยวค่ะป้า
เยี่ยว ใช่เยี่ยวหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
กลิ่นมันน้ำคาวปลาจะพอดีกว่า
ชิมดูสิล่ะ
ฮะ
ลองชิมดูสิ ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่น้ำ
ใช่
ไปนี่หว่า
ไปไปค่ะ
ขึ้นมา
ไปกันต่อครับรอบนี้จะรอดหรือจะร่วงมาดู
เฮ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
นี่เล่นลิเกไม่ใช่ไก่ทองปรับชาละวัน
กูจะขี่ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มันเหวี่ยงกูไปเหวี่ยงกูมาเนี่ยเติ้ล
ไปเหวี่ยงเขาดิ
มึงไปสั่งสอนเมียมึงมั่งเหรอ
เออ
มึงบอกมาเลย
ทีหลังอย่าเล่นอย่างนี้นะ
มึงสั่งสอนเมียมึงเลย
อย่าเล่นอย่างนี้
จริง
อย่าเล่นอย่างนี้นะ
มันน่ะเหรอ
แกอย่าเล่นอย่างนี้นะทีหลัง
เป็นไปตามม้าหน่อยสิ
ได้ไหมคะ
จริงมันจังหวะ ไม่โดนฮะไม่โดนไม่โดนฮะไม่โดน ไม่โดน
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 ไม่ได้แดก
ว้าว โอ้ยมีลูกแล้วเนาะ
ทำไมอ่ะ
นี่ไงเข้าง่ายออกง่าย อุ้ย นี่ไปโอ้ยเวรกรรม
ป้า ป้า
เดี๋ยวโอ้โหแทงซะลึกเลย
ป้าช่วยหนูด้วย
เอาออกเถอะ
ไหน
ป้าช่วยด้วย
ให้ใครช่วย
ป้า โอ้
โอ้โห แต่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 
เพลงส้นตีนอะไรเนี่ย
เหมือนไม่จะกลัวเลยเจ็บแค่เลย แค่เลยจะมีอารมณ์ต้องหน่อย
แสบแซ่แดดแสบแซ่แดดเพลงอะไร
เดี๋ยวพี่ดึงเอง
ได้ค่ะป้า
ไม่ค่อยเอาดึงเอาออกส่วนใหญ่มีแต่เอาเข้าอย่างเดียว
ป้าช่วยหนูด้วยป้า
เดี๋ยวพี่ดึงนะ โอ้ย โอ้ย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  กูเจ็บหัว
คิดว่ามีอารมณ์
มีอารมณ์มาเจ็บมาดิเดี๋ยวพี่ดึงออกให้เดี๋ยวจับไปดีแล้วกันทีนี้เราชวนไปเกี่ยวแล้ว จับ
โอ้ซิดอุยซิดอุย
อะไร เอางี้หน่อยเรียกชื่อพี่หน่อยได้ไหม
ได้สิคะ
อ่ะเรียกชื่อพี่
โอ้ยโอ้ป้าต้นโอ้ป้าต้น
ไม่เอาก่อน เผื่อแฟนคลับ FC เขาดูแล้วเขาอาจจะไม่รู้จักพี่เอาชื่อที่คนอื่นเขารู้จักหน่อย พี่ดัง
โอ้ คุณเซนคุณเซน
คุณเซนอะไรอ่ะ บ้าปะเนี่ย เอา มาพี่ดึงออกให้พ่อแม่จ๊ะ
ได้ค่ะ
อันนี้แผลเก่าแผลใหม่
แผลเก่า
แผลเก่า ถึงว่าใหม่เย็บไม่ละลายเลย ให้ฟูฟอดไปหมด
รู้ได้ยังไง
อ่ะ อะไร
พี่เติ้ล
ฮะ
ผมขอดึงมั่งได้ไหม
เอาอยากดึงเหรอ
อยากรู้ว่าเขาจะร้องแบบพี่หรือเปล่า
โอเคเอาดึงอ่ะ เอาเลยเอาเลย
อยากโดนเรียกชื่อมั่ง
ดาดา ดาดาดา อาซีดา อาซีดา ซีดาดา ดา ดาดาดา
โอ้ยสัส
อะไรอ่ะ
ชื่อพ่อกู
อ้าว อุ้ยมึงพยายามเทครัวได้พ่อได้ลูกเลยเนี่ย
เออโหรอยันพ่อมึงเอาเลยเดี๋ยวเสียพ่ออีก
ทีนี้ใครจะอยากเล่นด้วย
ใช่
มีแต่ป้าเท่านั้นแหละ
ถูกต้องเอาพร้อมยังจ๊ะเอานะหนึ่งสอง
ได้ค่ะ
ฮะ
อ้าว
อุ้ยอันนี้หักคา
หนูขอโทษค่ะป้า
ทำไมจ๊ะ
เมื่อกี้หนูเผลออ้าปากค่ะ
เอาใหม่เดี๋ยวต่อ
ป้าเสียบคืนก็ได้นะคะโอ้โหโอ้โหสาวน้องเอาไปเอาเชียวเชียวเชียวมา
นี่มึงเล่นอะไรเนี่ยพระเจ้าตื่นกันหมด
เบาเบาพระเจ้ามันไม่รู้
แล้วตื่นทำวัดผิดเวลาอีก
ทำไม
มึงก็พูดให้เขาคิด
มาช่วยด้วยค่ะ
ได้เอาพร้อมยัง
พร้อมแล้ว 1 2 3
หนึ่งสอง เฮ้ยเป็นไรมอส
เหี่ยวเหี่ยว
เหี่ยวอะไรอ่ะ
เหี่ยวเมนหยี
เหี่ยวเหม็นหยี มันเหม็นเยี่ยว
เฮ้ย
โอ้ไอสับปะรด
ทำไมมึงทะลึ่งอย่างนี้วะ
ทำไมอ่ะ
เป็นคนอย่างนี้เนี่ย
มึงทะลึ่งอะไรอย่างนี้เนี่ย
เอาเปลี่ยนคำก็ได้
มึงเป็นอะไรเนี่ย
ทะลึ่งมากเลย
มึงสอนมันดิ
มึงเป็นคนอย่างนี้มึงบัดชอน
เลย
แม่เขานั่งอยู่ไม่เห็นไหมเนี่ยมึงพูดอะไรอย่างนี้เนี่ย
ผมเปลี่ยนให้ก็ได้
เปลี่ยนอย่างอื่นเลย
เข็มขี
อ๋อมันเค็มเฮ้ย
เฮ้ย
โหมึงว่าเค็ม
สันดาน
หนักเลยเนี่ย
โอ้โห
หนักเลย
โอ้ โห
หนักเลยหนักเลยตอนหนักเลย
อะไรอ่ะ
เกรงใจแม่เขาบ้างเอาคำอื่น
อ่ะเหียก็ได้
ฮะ
เหียก็ได้
เหี้ยอะไรวะ
เหียปี
อ๋อมันเปียก
เฮ้ย
ตำรวจเนี่ยตั้งดูดมา
เป็น character กูทำอะไรมึงเกรงใจมั่งดิมอส
ก็คำผวนไงพี่
คำผวนก็รู้แล้วไม่สมควรเล่น
ก็ มันเป็นมุกผมอะ
อย่าเถียงพี่นุดูมาเถียงดูมาเถียง
เอาถือว่าสุภาพแล้วคำผวนอะ
เนี่ยไม่มึงเกรงใจพี่นุเขาบ้าง
ผมไม่ได้เถียงเนี่ยผม
ไม่เถียงเขายืนอยู่เนี่ย
ก็รู้ว่ายืนอยู่นี่ไง
มึงเกรงใจเขาหน่อยเหรอ
ก็เกะ
เป็นไรจ๊ะ
เห็ม
เห็นอะไรครับ
ไปกันต่อครับเอาละครับนี่ วันนี้ยี่หวาจะไปได้หรือเปล่า เหวี่ยงแล้วเหวี่ยงแล้วไปเลย